หนึ่งไอเดียเพิ่มยอดขายด้วยรูป cover page รูป cover page หรือที่เรารู้จักหรือว่าเรียกกันง่ายๆว่ารูปหน้าปกเพจนั่นเองนะคะโค้ชพี่ต้าร์เคยให้ไอเดียไปแล้วสำหรับการทำรูปหน้าปกเพจเนอะในไลฟ์สดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งไอเดียที่จะมานำเสนอทุกคนนะคะ ความสำคัญของรูปหน้าปกเพจคืออะไรนะคะ อย่าลืมนะคะว่ากลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายเราที่เขาเข้ามาติดตามเพจเราหรือว่าเขาค้นหาเพจเราเนี่ยสิ่งแรกที่เขาเจอเลยนะคะ นอกจากชื่อเพจแล้วนะคะ เขาจะเห็นรูปหน้าปกเพจหรือว่า cover page เนี่ยเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่ไอเดียหรือว่าใส่ข้อมูลนะคะ ลงไปในรูปหน้าปกเพจเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคือโค้ชพี่ต้าร์เคยบอกไปในไลฟ์แล้วว่าให้เรานะคะใส่เป็นรูปสินค้าหรือว่ารูปที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเราใช่ไหมใส่ช่องทางการติดต่อนะคะ แต่อันนั้นน่ะเป็นการเป็นวิธีการทำจากแอป PicsArt นะคะแอปพื้นฐาน แต่วันนี้นะคะโค้ชพี่ต้าร์จะให้ไอเดียการทำรูปหน้าปกเพจนะง่ายๆแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ โดยผ่านแอป Canva เออนะคะแอป Canva นี้นะทำได้หลายแบบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเอ่อรูป โปสเตอร์รูปหน้าปกรูปคำคมได้หมดเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยโค้ชต้าขอพูดถึงเรื่อง cover page อย่างเดียวนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไอเดียที่จะให้วันนี้เนาะนะคะอ่ะ อ่าเดี๋ยวย่อหน้าก่อนนะคะ ให้เข้าไปที่แอป Canva นะคะ ตอนนี้ใครที่ยังไม่มีก็สามารถโหลดได้เลยนะนะคะแอป Canva นะคะ เข้ามาถึงปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแอปฟรีเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีสำหรับใครที่อยากได้แบบเยอะๆก็สามารถที่จะใช้ซื้อแบบเป็นแบบโปรได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราใช้ในเป็นแบบในฐานะที่เป็นแอปฟรีเนาะนะคะอ่ะก็เลื่อนดูเห็นไหมจะมีหลายอย่างมากนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการทำหน้าปกแน่เห็นไหมเจอแล้วนะคะ หน้าปก Facebook นะคะ ให้เรากดดูทั้งหมดได้เลยนะคะ และอันนี้นะคะคือไอ้ไอ้ด้านบนตรงนี้นะคะ คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ย เอ่อเขาเรียกอะไรสร้างขึ้นมาเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอาแบบของเขา แต่ถ้าเราคิดไม่ออก หรือว่าเฮ้ยไม่รู้จะเอาไอเดียไหนดี ไม่รู้จะทำหน้าปกไปทางเป็นทิศทางไหนดีนะคะ ก็เลื่อนดูได้เลยนะคะ อันนี้เราสามารถเอาปรับใช้กับธุรกิจหรือว่าร้านค้าของเราได้เลยนะคะเลื่อนดูอ่าเลื่อนดูนะคะ เยอะมากอ่ะอันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นร้านกาแฟนะคะ หรือว่าขายอาหารก็สามารถนำไปใช้ได้เนาะนะคะอ่ะเห็นไหมมีเยอะมากนะคะ นี่ใครทำธุรกิจอะไรก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ลองเลื่อนดูอ่ะเดี๋ยวโค้ชจะลองลองยกตัวอย่างนะคะอ่ะสมมติเป็นภาพนี้แล้วกันเนาะภาพนี้เนี่ยก็ก็จะบ่งบอกเหมือนกับว่าเรา ขายเสื้อผ้าใช่ไหมอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวลองเลื่อนรูปอ่ะเอารูปนี้แล้วกันรูปนี้แล้วกันเนาะนะคะสำหรับร้านอาหารหรือว่า ร้านกาแฟเครื่องดื่มอะไรก็ตามนะคะ อันนี้เขาก็จะมีรูปสำเร็จมาให้เนาะเราก็สามารถที่จะทำได้ง่าย ๆนะคะ ก็โดยที่แตะไปที่รูปอ่าแบบนี้นะคะเขาจะขึ้นให้เราแทนที่ตรงนี้เห็นไหมเราสามารถกดแทนที่นะคะแล้วก็เลือกรูป ที่เราต้องการได้เลยนะนะคะ สมมติว่าโควิต้าเลือกเป็นรูปตัวนี้แล้วกันเนาะนะคะยกตัวอย่างยกตัวอย่างเนาะนะคะ สมมติเป็นขายกาแฟดีว่าแล้วกันอ่าโค้ชอาจจะเอาแบบ รูปกาแฟดีว่ามาใส่ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้แบบนี้เห็นปะรูปที่สองนะคะเราก็กดแตะไปที่รูปแบบนี้ อ่ะกดแทนที่อีกค่ะเราก็เลือกรูปที่เราต้องการที่จะใช้ได้เลย นะคะสมมติว่าโควิต้าเอารูปอะไรดีล่ะ อ่ะสมมติเป็นรูปนี้แล้วกันเนาะ เห็นไหมนะคะรูปที่สามเราก็สามารถที่จะเลือกได้อีกอ่ะสมมติว่าเอารูปนี้แหละเนอะอันนี้ก็จะเป็นรูปแล้วเราก็สามารถปรับใช้ได้นะส่วนข้อความนะคะเราจะแก้ไขจากที่เขามีอยู่เลยก็ได้หรือว่าเราต้องการที่จะ เพิ่มใหม่เองได้เลยก็ได้นะคะอย่างนี้เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขแล้วก็กดแก้ไขตรงนี้แล้วก็พิมพ์ข้อความใหม่ได้เลยร้านนู่นนี่นั่นอะไรนะคะใส่ไปเลยแล้วก็ เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะใส่ช่องทางการติดต่ออะไรได้เลยนะคะบอกเลยนะว่ารูปหน้าปกนะคะสิ่งที่สำคัญเลยหนึ่งเราต้องบ่งบอกถึงธุรกิจของเราหรือว่าร้านค้าของเราว่าเราขายอะไรเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะก็ก็จะอาจจะเป็นเกี่ยวกับรูปเนาะรูปรูปธุรกิจรูปร้านค้าหรือว่ารูปสินค้าก็ดีนะคะแล้วก็สองเนี่ยข้อความควรจะเป็นชื่อหรือว่าช่องทางการติดต่อมีเบอร์โทรศัพท์มีอะไรให้ลูกค้าได้ติดต่อได้โอเคไหมนะคะอันนี้ก็คือเป็น ไอเดียง่ายๆนะคะไอเดียง่ายๆสำหรับ สำหรับการทำรูป cover page หรือว่ารูปหน้าปกเพจนั่นเองนะคะมันมีแบบให้เลือกเยอะมากนะคะลองไปเล่นดูนะแอป Canva เนี่ยเป็นแอปฟรีนะคะแอปฟรีที่ ง่ายมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะโควิต้าต้องไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดดาวกับเพจนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆข้อมูลดีๆไลฟ์ดีแบบนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ